พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
แบบนั้น
อยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย safe zone
แค่ไป ไม่รบกวนใครอยู่ไกลๆแบบนั้น
สักที่หนึ่งนะคะ ขอให้เป็นพื้นที่ safe zone สำหรับตัวเอง บางคนบอกว่า safe zone ก็คือที่บ้านหรือที่ทำงานหรือที่ไหนก็ตามแต่นะคะ อยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วมีความสุขก็อยากจะอยู่ต่อนะ พูดถึงพื้นที่ที่ปลอดภัยจึงมีเรื่องของเอ่อครม.นะคะ ที่มีการเห็นชอบปรับเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังโดยในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะคะ คุณผู้ฟังก็มีการประชุมนะคะ แล้วก็มีมติปรับ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังโดยมีสาระรายละเอียดสำคัญก็คือ หนึ่ง คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบนโยบายการปฏิบัติในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการหลังการระบาดใหญ่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโรคในปัจจุบัน ซึ่งประเทศไทยสามารถควบคุมการระบาดได้ลดความรุนแรงของการเจ็บป่วย แล้วก็มีระบบสาธารณสุขที่รองรับได้เพราะนั้นแล้วเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับเรื่องการบริหารยาจึงมีการอนุญาตให้โรงพยาบาลต่างๆในสังกัดจัดหายาต้านไวรัสเองตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นผู้ป่วยก็สามารถเบิกได้จากกองทุนสปสช.เช่นเดียวกันกับการรักษาโรคติดเชื้ออื่นๆเลยนะคะ ส่วนสาระสำคัญข้อที่สองก็คือคณะกรรม คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องยกเลิกชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายและร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังโดยเขาพิจารณาปรับโรคโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายนะคะ ก็มาเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ก็ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโรคที่เป็นอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะคะ ส่วนสาระสำคัญข้อที่สามก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติรับทราบสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า และการเฝ้าระวังสายพันธุ์เชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ซึ่งสถานการณ์มีแนวโน้มพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น แต่ประชาชนได้เข้าใจว่ายังคงรักษาตัวอยู่ที่บ้านและรับยาตามที่แพทย์ได้สั่งให้ ซึ่งทุกวันนี้ระบบสาธารณสุขก็ยังคงบริการสามารถให้บริการประชาชนแล้วก็รักษาได้ตามดุลพินิจของแพทย์นะคะ แต่ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็ยังคงเน้นให้ ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเนี่ยค่ะเตรียมพร้อมเรื่องเตียงเรื่องของการใช้ยาอย่างเหมาะสมแล้วก็การฉีดวัคซีนรวมไปถึงให้โรงพยาบาลเนี่ยพิจารณาการใช้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปด้วยซึ่งก็จะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆนะคะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆแล้วก็กรุงเทพแล้วด้วยโรคฝีดาษวานรนะอันนี้หลายคนก็เฝ้าระวังติดตามข่าวสารบ้านเมืองกันอยู่ว่าเข้ามาพื้นที่บ้านเราแล้วหรือยังอะไรยังไงซึ่งปัจจุบันก็พบผู้ป่วยยืนยันในประเทศไทยแล้วสี่รายนะคะประเทศไทยก็ได้มีการ เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดทั้งที่สนามบินสถานพยาบาลชุมชนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะตรงไหนที่มีคนเยอะแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็เฝ้าระวังเต็มที่เพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตประจำวันโดยโดยการยึดหลักประชาชนอยู่ร่วมกับโควิดอย่างปลอดภัยเนื่องจากว่าการระบาดของโควิดเนี่ยมันจะคล้ายคล้ายคล้ายคลึงกับไข้หวัดใหญ่นะคะพบผู้ป่วยได้ตลอดทั้งปีอาจจะมีการระบาดบ้าง ใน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 ช่วงเวลาในในในบางช่วงเวลาซึ่งการป่วยรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตมักเกิดกับกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็กลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปดโดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองนะคะล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่นกินอาหารร้อนปรุงสุกซึ่งสามารถป้องกันได้ทั้งโรคโควิดแล้วก็ฝีดาษวานรด้วยนั่นเองเนี่ยปฏิบัติหลักปฏิบัติหลักๆอยู่อยู่ประมาณนี้คุณผู้ฟังนะแต่ใครที่สามารถที่จะปฏิบัติได้มากกว่านี้ยกระดับสูงได้มากกว่า